วันนี้ฉันจะแกล้งเซอร์ไพรส์แฟน โดยหลอกว่าจะมาลองขับรถ แล้วถ่ายรูปเอาไปอวดเพื่อนว่าจะซื้อรถใหม่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็คือจะให้แพรลองขับแล้วก็ซื้อเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้นางเลย ก่อนอื่นเลยอยากย้อนกลับไปก่อนว่าแพรเป็นคนที่ดูแลฉันดีมาก แล้วต้องบอกก่อนว่าเสี่ยอีฟนั้นขับรถไม่เก่ง ปกติจะให้แพรขับให้ตลอด แต่หลังๆเห็นนางเหนื่อยเวลาขับรถก็อยากช่วยขับบ้าง เพราะมีกล้องรอบทิศขับง่ายนางน่าจะชอบ ปกติแพรนางจะชอบขับรถเก๋ง รอบนี้ได้โอกาสได้เก๋งสมใจ แต่ภายในกว้างขึ้นนั่งสบาย ช่วงนี้เห็นนางเครียดๆเรื่องประกวดนางงามอยู่ ได้รถคันใหม่ไปน่าจะลันลาไม่น้อย แถมฟีเจอร์จัดเต็มสุดๆ วันนี้เรามาดูรถกันที่ MG Supreme อ่อนนุชเลือกรถเป็นรถ MG5 รุ่นครบรอบ 10 ปี เพราะว่าชอบสี Crayon Grey สีใหม่ที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับคันนี้ และที่ชอบสุดๆ คือเขาดีไซน์ภายนอกให้ดูเรียบเท่ด้วยด้วยสีดำแล้วมาดูหน้านางกันว่านางจะดีใจแค่ไหนที่เสี่ยอีฟซื้อ vehicle คันนี้ให้จริงๆ โอ้ยลองขับแล้วชอบมากภายนอกภายในกล้องรอบคันซันรูฟจอ touch screen คือ 10 นิ้ว จุกจุกฉันชอบสี Crayon Grey ตรงที่มันเป็น Black Edition พวกล้อแม็กที่จับประตูโลโก้ กระจกมองข้าง มันจะตกแต่งด้วยสีดำแบบเท่สุดๆอะลองขับเสร็จแล้วแพรก็ดูชอบใจ ก็เลยเฉลยว่าจริงๆ ฉันซื้อรถคันนี้ให้แล้ว ตอนแรกแพรก็ดูไม่เชื่อ แต่พี่พนักงานก็ช่วยยืนยันให้ พอนางเริ่มรู้ตัวแล้วว่ารถคันนี้จะเป็นของนางจริงๆ ก็มีเด็กเริ่มน้ำตาคลอค่ะทุกคน
ขอบคุณเนาะ
ดีใจไหม
ดีใจ
ว้ายมีเด็กร้องไห้เลย
<laughs>
ใครสนใจอยากได้รถเก๋งคันใหม่แบบฉัน สามารถแวะเข้าดูกันได้เลยที่ MG Supreme หรือ MG ทั่วประเทศไทยได้เลยนะ และแน่นอนฉันซื้อในช่วงที่ MG มีโปรเด็ดๆ โปรเดียวกับ Motor Expo เลย ดาวน์เริ่มต้น 8%หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.88%รีบมาเลยโปรดีๆพลาดไม่ได้อันสับวันนี้ Vehicle